คลิปนี้ผมจะมาอธิบายคำว่า Flow นะครับ หรือ Lab Google เว็บที่เราใช้ทำงานกันนะครับ ไม่ว่าจะสร้างรูปสร้างวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ Flow คืออะไร แล้วมันเป็นเว็บจากใคร Lab Google คืออะไรเนี่ย มันคือเว็บอะไรยังไงนะครับ เว็บเนี้ยมันเป็นเว็บที่เขาเอาไว้สำหรับให้คนอเมริกาใช้นะครับ แต่ก่อนที่จุดเริ่มต้นของมันนะครับ มันเป็นเว็บสำหรับใช้ทางยุโรปเขาใช้กัน ทีนี้มันมีพวกแพ็กเกจต่างๆ เข้ามาสร้างคลิปสร้างวิดีโอ ปกติคนไทยเราอ่ะจะได้ใช้อยู่ใน Gemini ครับ พอจะรู้จักเนาะ Gemini ก็สร้างรูปด้วย Nano Banana สร้าง Veo 3 ได้เหมือนกัน แล้วก็ใช้ได้ใน AI Studio Google นะครับนะปกติคนไทยจะใช้ได้แค่ 2 เว็บนั้น เว็บนี้คนไทยจะใช้ไม่ได้ครับ ตั้งแต่เริ่มแรกของมันเลยนะ เว็บมันเปิดมาหลัก 2-3 ปีแล้วเนี่ย คนไทยเพิ่งจะมาใช้ได้ประมาณไม่กี่เดือนเนี่ยครับ ตั้งแต่ครึ่งปีหลังมาเนี่ย มันเพิ่งจะเปิดให้คนไทยใช้ได้ แล้วทำไมก่อนหน้านี้คนไทยใช้ไม่ได้ คนไทยเข้ามาใช้ได้ยังไง ก่อนหน้านี้คือไปซื้ออีเมลของอเมริกามาใช้กันครับ เมลของต่างประเทศเพื่อที่จะมาใช้กันครับ เพื่อเข้ามาใช้ในนี้ ทำไมถึงต้องเข้ามาใช้ Lab Google ใน Flow ข้อ 1 เลย มันมีแพ็กเกจที่สามารถทำให้เรา gen ได้ไม่จำกัด gen คลิป gen วิดีโอ gen ภาพอะไรเงี้ย มีลูกเล่นเยอะแยะมากมาย ก่อนที่มันจะไปเข้าไทยใน Gemini หรือเข้าใน AI Studio Google อะไรเงี้ย หลักๆ แล้วมันจะชอบมาเข้าในนี้ก่อน ในอเมริกา เขาจะเปิดให้คนอเมริกาใช้ฟรีกันบ้าง มีแพ็กเกจฟรีบ้าง gen ได้ไม่จำกัดบ้าง ให้คนอเมริกาได้ใช้กันก่อน คนไทยเนี่ยอยากไปใช้ ทีนี้เขาก็เลยส่งเรื่องไปครับว่าช่วยเปิดให้ทั่วโลกใช้อะไรเงี้ย แล้วก็เปิดแพ็กเกจให้คนเข้าไปใช้ได้ ทีนี้เขาก็เลยมาเปิดแพ็กเกจให้ยุโรปไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเปิดให้คนไทยใช้นะครับ ก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆ แล้วทีนี้มันเกี่ยวอะไรกับการเวลามัน gen แล้วมัน gen ไม่สำเร็จ gen ไม่ error ก็ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ มันเป็นเว็บที่ทำมากำเนิดมาโดยอเมริกา สังเกตไหม สังเกตเวลาคุณใส่ prompt ไปในโหมดรูปภาพไหมครับ prompt เป็นภาษาไทยเนาะ prompt มันเป็นภาษาไทย แต่ทำไมมันสร้างเสร็จแล้วกลายเป็นภาษาอังกฤษ เห็นไหม ไอ้รูปที่สร้างเสร็จแล้วทำไม prompt กลายเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าระบบของ Lab Google เนี่ย มันจะแปลงประมวลผลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ต่อให้คุณใส่ภาษาไทยยังไงก็เป็นภาษาอังกฤษสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาทำมาให้คนยุโรปใช้ คนประเทศอเมริกาใช้อะไรเงี้ย เขาก็มาปรับแต่งอัปเดตนู่นนี่นั่นให้คนไทยใช้ได้ แต่มันยังไม่ได้อัปเดตให้เราใช้ได้แบบ 100% บางทีบางอย่างที่เราระบุไปใน prompt ทำไมวิดีโอสร้างไม่เสร็จ มัน fail มันอะไร ก็เพราะว่า prompt เราเนี่ย มันมีบทพูดภาษาไทย ต่อให้เราใส่ prompt อังกฤษทั้ง prompt เลย แต่บทพูดเราก็ต้องใส่ภาษาไทยอยู่ดีใช่ไหมครับ เพื่อที่จะให้มันพูดไทย มันก็เลยทำให้มีโอกาส fail สร้างคลิปไม่สำเร็จ อะไรต่างๆ และทุกวันนี้ช่วงหลังๆนี่ก็คือมันจะมี เขาเรียกว่าอะไร มันมีเพิ่มเข้ามาคือการกำหนด limit ขึ้นมาด้วย แต่ก่อนนะครับ คุณจะสร้างคลิปทีละ4คลิปอะ สร้างเถอะทีละ4คลิป 4 ครั้งรวดไปเลย 5 ครั้ง 6 ครั้งรวด ก็ไม่มีปัญหาในแพ็ค Ultra แพ็ค Pro แพ็คอะไร ทุกวันนี้ครับ คุณสร้างแค่4คลิปแล้ว เขาเรียกว่าไง แล้วคุณกดสร้างต่อเลยทันทีอะ โดยที่ 4 คลิปแรกยังไม่เสร็จอะ คุณก็สร้างไม่ได้แล้วครับ มันจะขึ้นว่า fail ติด คุณทำงานเร็วเกินไปอะไรเงี้ย คือตอนนี้มันก็เลยอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ คือมันเหมือนแบบว่าเฝั่งผู้พัฒนาเขาอาจจะขาดทุนหรืออะไรก็ได้นะ เพราะว่าเขาแต่ก่อนเขาเปิดให้เรา gen ได้แบบไม่จำกัด แล้วก็ใส่ได้ไม่ยั้งเลย ทีนี้เขาก็เลยเริ่มจำกัดแล้วว่า ถ้าเราสร้างเร็วเกินไปก็มีโอกาส fail คุณทำนู่นทำนี่ใส่ prompt ผิดเพี้ยนบ้างหน่อยก็มีโอกาส fail อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะครับบอทอะมันไม่ได้เกี่ยวที่บอทเลย สังเกตไหมทำไมคนนู้นสร้างได้ คนนู้นทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องมาถามผมก็ได้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไม Flow มันทำให้พี่ไม่ได้ ทั้งๆที่ใส่ prompt เหมือนกันเซตได้เหมือนกันอะไรเงี้ย แต่กรณีอันนี้พูดถึงเรื่อง Flow อย่างเดียวนะทำไมสั่งไป4คลิปได้มาแค่2คลิปทำไมสั่งไป2คลิปทำไมได้มา1คลิป อันนี้มันเป็นที่ระบบ Flow ของมันเลยครับ มันสร้างเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้าง อันนี้ก็อยู่ที่ Flow ของมันเลย มันไม่ได้อยู่ที่ระบบบอทของเรานะครับ เพราะว่าต่อให้พี่สร้างด้วยมือของพี่เองเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นเหมือนกัน สร้างเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างได้ตามที่ได้ หรือคลิปมีเสียงบ้างไม่มีเสียงบ้างเห็นไหม ต่อให้คุณใช้ prompt เดียวกันสร้างออกมา4คลิป สังเกตไหมทั้ง4คลิปมันยังไม่เหมือนกันเลย การขยับท่าทางการอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันแน่นอน ที่มันจะเหมือนกันได้ก็คือบทพูด แล้วบทพูดบางทีก็ไม่เหมือนกัน บางทีพูดไทยบ้างอังกฤษบ้าง ต่อให้เราระบุเป็นภาษาไทย ใช่ครับ เพราะว่าเว็บนี้มันไม่ได้สร้างมาเพื่อคนไทยครับ มันเพิ่งมาอัปเดตหลังๆ คนไทยแอบมาใช้กันเลยส่ง feedback ไปให้เปิดให้คนไทยใช้ อันนี้คือเนื้อหาเกี่ยวกับเว็บนี้นะครับ เว็บที่เอาไว้สร้างรูปสร้างคลิปเนี่ยที่บอทใช้งานอยู่เนี่ย จะได้ไม่ต้องสงสัยว่ามันเป็นอะไร มันเพราะอะไรสร้างไม่ได้ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อคนไทย และ prompt มันไม่ได้ คือมันไม่ใช่ prompt ก็ไม่ใช่ที่จะต้องเป็นภาษาไทยล้วน เอาง่ายๆครับ ลองเอา prompt ภาษาไทยเนี้ยไปสร้างใน Gemini ก็ได้ ใน Gemini มันได้แบบปกติเลย แล้วสวย และเข้าใจบริบททุกอย่างเลย แต่ prompt ที่มาสร้างใน Flow เนี่ย กลับกลายเป็นว่า เออทำไมไอ้ Flow มันทำได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่า Flow มันไม่ได้รองรับภาษาไทย 100% ครับ ส่วน Gemini เนี่ยมันรองรับคนไทย 100% อยู่แล้ว แอป Gemini หรือ Google AI Studio พวกนั้นน่ะ เพราะว่ามันเป็นฝั่งคนไทยมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไอ้ Lab Google เนี่ย ที่คนแห่มาใช้เพราะว่ามันแพ็กเกจมันสามารถ gen ไม่ได้จำกัดด้วยครับ แพ็กเกจมันโอเค ราคาดีอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ ราคามันก็ไม่ได้ถูกหรอก Ultra มัน 8,000-9,000 บาทเลยนะ ถ้าเราไม่มาลักไก่ ไม่มาลักไก่ใช้วิธีเนี้ยที่ได้ราคา 600-700 กันเนี่ย ไอ้วิธีเนี้ยต้องถาม ถ้าคนขายเขาจะรู้ว่าสร้างยังไงให้ได้ราคาถูก แต่เขาก็ไม่บอกหรอก ใช่ ผมก็ไม่บอกเหมือนกันว่าผมทำยังไงให้ได้ราคาถูก ใช่ ต้นทุนมันไม่ถึ ต้นทุนมันแทบไม่มีเลยเนี่ยไอ้นั่นน่ะ ซึ่งคนไทยเขาก็แห่ไปใช้กัน แล้วก็มาใช้วิธีหลบสร้างให้ได้ราคาถูกแล้วก็มาขายกัน ซึ่งสังเกตไหมครับว่าอีเมลจะไม่ใช่ลงท้ายด้วย .gmail เห็นไหมได้ราคาถูก เนี่ยครับมันไม่ใช่เว็บของคนไทยครับ เอาง่ายๆเลย คนไทยไปใช้มันก็เลยแบบมีผิดเพี้ยนบ้าง เพราะว่าเราใส่ใน prompt ไปมันมีภาษาไทยเนาะ อันนี้ต้องยอมรับให้ได้ในส่วนนี้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงมันก็ prompt ที่ผมออกแบบให้อะมันมีโอกาสผิดเพี้ยนมันก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ได้ร้อยขนาดนั้น สังเกตที่ช่อง TikTok ผมสิ เพราะว่าผมก็ใช้ prompt เดียวกับโปรแกรมเดียวกับพวกคุณเลย แต่ทำไม TikTok ผมหน้าช่องที่มันไปลงให้เนี่ย เออ มันก็พูดไทยได้ อะไรได้ แต่ต้องบอกนะ บางทีมันก็ไม่มีเสียงนะ ผมก็มาไล่ลบทีหลังนะครับ บางทีมันก็ไม่มีเสียง อย่าง 10 คลิปเนี่ย จะเจอสัก 1 คลิปไม่มีเสียง หรืออาจจะไม่เจอเลย เออ หรืออาจจะเจอ 2 คลิปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูครับ ไปลองใช้ดู อันนี้ผมอธิบายเกี่ยวกับ Flow Lab Google เว็บนี้ให้ครบถ้วนแล้วครับ ลองมาฟังกันดู จะได้ทำความเข้าใจว่ามันเป็นเว็บอะไร เออ ทำไมมันถึงตอบสนองการทำงานได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง อ่ะ เดี๋ยวไปลองกันฟังกันดูครับ